อ่ะปิดท้ายคุณผู้ชมฮะช่วงต้นรายการต้นเบรกเราเปิดมาด้วยเรื่องของลิงอินเดียไปขโมยเลือดมาใช่ไหมฮะ
ใช่
กลับมาที่ลิงบ้านเราบ้างคุณผู้ชมครับยกพวกตีกันไม่เลิกก่อนหน้านี้ที่ลพบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ลิง
โอ้ยอันนั้นนั่นโขลงใหญ่เลยนะฮะแหม
ค่ะ
เรียกผิดเรียกโขลงฝูงใหญ่เลยแต่คราวนี้นี่คือลิงยกพวกตีกันที่เชิงเขาวังเพชรบุรีครับ
ฝูง
คุณผู้ชมฮะ ยกพวกตีกันลิงหน้าเขากับลิงหลังเขาครับนี่ฮะ
เป็นร้อยเลยอะ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตีกันแย่งอาหาร เนื่องจากลิงหลังเขาไม่มีที่จะกินครับคุณผู้ชมหน้าเขาอะ ลิงหน้าเขาว่าไม่มีของจะกินเพราะเขาติดป้ายไม่ให้ให้อาหาร
อืม
มันก็เลยยกไปกินหลังเขาพวกลิงหลังเขามันก็ไม่พอใจ
ห่วงที่ไง
ห่วงที่มันก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วมันก็เลยตีกันเนี่ยปัญหาลิงอดอยากแล้วมันเพิ่มจำนวนเร็ว
ค่ะ
มันจะกลายเป็นลิงยกพวกตีกันทุกจังหวัดแล้วล่ะฮะมันจะไม่ได้นะครับเนี่ยจะหาทางแก้ไขกันอย่างไร